จากใต้คุณผู้ชมครับขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่จำกันได้หรือเปล่าหมู่บ้านแห่งนี้นี่คือสภาพถนนนี่บอกได้เลยรถต้องเข็นขึ้นเลยนะ <laughs> โดยเฉพาะหน้าฝนแบบนี้ที่บ้านอาแยอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่คราวนี้เราเข้าไปถึงที่เลยนะครับไปดูว่าทำไมปัญหาเรื่องของถนนแก้ไขไม่ได้สักทีติดตามในกล้าลองกล้าลุยเลยครับ
เชิญค่ะ
สนับสนุนโดยตอบทุกไลฟ์สไตล์ในแบบคุณ Hilux Revo Double Cab ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า วิวสวยๆที่เห็นคือการเปิดโลกกว้างจากการเดินทางและทุกการเดินทางของผมที่ขาดไม่ได้ก็คือ Toyota Hilux Revo Double Cab คันนี้ที่ทำให้ผมอยากออกไปใช้ชีวิตได้มากกว่าครับ เพราะชีวิตคือการเดินทาง Toyota Hilux Revo Double Cab คันนี้จึงตอบโจทย์ผมและทีมงานอย่างมากนอกจากจะมีระบบช่วงล่าง Super Flex Suspension นุ่มสบายหนึบมั่นใจในทุกสถานการณ์แล้วยังมีระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ Rear Cross Traffic Alert ส่งสัญญาณช่วยเตือนมุมอับสายตาปลอดภัยมั่นใจกว่าเดิมด้วยกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา Panoramic View Monitor ออกไปลุยได้ทุกพื้นที่ เห็นแบบนี้พร้อมออกเดินทางกับผมหรือยังครับพร้อมลุยครับ หมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางหุบเขารายล้อมด้วยป่าหนาทึบบนดอยม่อนล้านที่เห็นนี้นี่คือบ้านอาแยในตำบลป่าในอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ หมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่าอาคาชุมชนเล็กๆแต่เต็มไปด้วยประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นที่น่าค้นหา ที่นี่ย้ายถิ่นฐานการตั้งรกรากจากที่อื่นมาปักหลักบนดอยม่อนล้านนานหลายสิบปีมีประชากรอยู่รวมๆแล้วกว่า สองร้อย ครัวเรือนผู้คนมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายทั้งเรื่องความเป็นอยู่และอาหารการกินยังคงรักษาวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมทุกคนพึ่งพาอาศัยกันแต่การจะเข้ามาที่หมู่บ้านแห่งนี้บอกเลยนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆ วันนี้กล้าลองกล้าลุยพร้อมกับทีมงาน เราขอเข้ามาลุยวิถีบ้านอาแย จากคำเชิญของชาวบ้านให้ช่วยสะท้อนปัญหาหลายอย่าง โดยเฉพาะถนนหนทางที่เรากำลังจะสัญจรเข้าไปให้ภาพเล่าเรื่องนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนถนนที่เราขับรถเข้าไปบอกเลยนะครับ ต้องใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้อเข้าไปเท่านั้น ไม่งั้นอาจเกิดอันตรายขึ้นได้ ที่สำคัญต้องให้คนในพื้นที่เป็นคนขับ เพราะตลอดทางไม่ใช่แค่ลื่น แต่ด้านข้างเป็นเหวอันตรายอย่างมากครับ
ตรงนี้ลื่นของจริงครับ
ต้องเกาะแน่นๆกันตลอดทางเลยนะครับ เป็นการเดินทางที่วันนี้ทุลักทุเลเอาเรื่อง หลายๆจุดที่เราแล่นผ่านไปจะเจอร่องรอยของอุบัติเหตุเป็นระยะระยะภาวนาอย่างเดียว ขออยากให้วันนี้ฝนตกอีก เพราะทางจะลื่นและลำบากกว่าเดิมหลายเท่าตัวครับ
โอ้ โห ข้างหลังนี่คือแบบ สุดยอดมากทางอ่ะ มันคือมันจะลื่นเป็นระยะระยะเป็นจุดๆเนาะ
ตรงเนี้ยครับ ตรงนี้มันจะมีเป็นจุดๆครับที่ลำบาก
เส้นทางเข้าหมู่บ้านก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ความทุกข์ของชาวบ้านที่อยากให้ได้รับการแก้ไข และเฝ้ารอมานานหลายสิบปี วันนี้เราจึงต้องเข้ามาพูดคุยและหาทางออกร่วมกัน ทำไมเส้นทางที่ใช้สัญจรอยู่นี้ ถึงไม่ได้รับการแก้ไขสักที และใครคือผู้รับผิดชอบ
ตรงนี้มันจะเป็นจุดที่มีหินสไลด์อยู่แล้วหินไม่ใช่ก้อนเล็กๆครับเนี่ย ก้อนใหญ่มาก โอ้โห
จุดนี้ไม่ใช่จุดแรกที่มีหินสไลด์ก้อนใหญ่เกือบจะมาขวางถนนทำให้การสัญจรเข้าออกหมู่บ้านยากลำบากกว่าเดิม ก่อนหน้านี้ก็มีดินสไลด์จนแทบจะออกไปไหนไม่ได้ หลายต่อหลายครั้งที่การมีรถก็ไม่ได้ช่วยให้การเดินทางง่ายขึ้นนะครับ เพราะสภาพถนนเป็นหนักถึงขนาดนี้
ค่อยๆไปนะครับโอ้ตรงนี้เนี่ยจะหนักเหมือนกันเนาะ เนี่ยครับคือถ้าหากว่านับระยะทางจากตั้งแต่ทางเข้าหมู่บ้านจุดเริ่มต้นเลยนะครับเข้าไปด้านในเนี่ยจะประมาณสักยี่สิบกิโลเมตรได้ครับแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยทางที่มีปัญหามากที่สุดก็คือทางที่อยู่ข้างหลังของเราเพราะว่ามันจะเหลืออีกประมาณสามกิโลเมตรครับแล้วโอ้โห แคบมากครับถนนแล้วก็สภาพเป็นแบบนี้เนี่ยมีแต่เหวเลยโอเค ค่อยๆไปครับตอนนี้คือ ต้องเกาะแน่นๆเลย ยาวครับยาว
แค่วันแรกของการเดินทางเข้ามาที่นี่ยังรับรู้ถึงความยากลำบากได้เลยนะครับ เพราะกว่าจะมาถึงหมู่บ้านได้ เราใช้เวลากันเป็นวันๆยังไม่นับถ้าหากต้องเจอฝนตกอีก แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ น่าจะสะท้อนปัญหาถนนหนทางได้ดี เมื่อมีคนเจ็บหนัก และต้องนำออกไปส่งโรงพยาบาลในตอนค่ำทุลักทุเลและระทึกกันมาก มาติดตามต่อวันพรุ่งนี้นะครับ นเรศปาทานถ่ายภาพ คณาวิทย์แหวนวงภาพมุมสูง แล้วพบกันใหม่กล้าลองกล้าลุย สวัสดีครับ โอ้เนี่ยครับคือเป็นการเข้าไปเกาะติดที่ว่ายากลำบากแล้วนะครับ แล้วไปเจอกรณีของคนเจ็บในหมู่บ้าน
อืม
คือต้องส่งโรงพยาบาลด่วนนะตอนนั้นเลยป่วยหนักเลย
แล้วเส้นทางมันไม่เอื้ออำนวยด้วย
โอ้โห บอกเลยนะครับว่าเกือบสองชั่วโมงอ่ะที่เราต้องพยายามฝ่าลงมาแล้วฝนตกด้วย
เขาปลอดภัยยัง
ปลอดภัยแล้วนะตอนนี้นะครับพรุ่งนี้มาดูเหตุการณ์กันต่อว่าระทึกขนาดไหนนะครับ
ค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่สภาพถนนเป็นแบบนี้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราวันนี้มาสะท้อนให้ดูอย่างน้อยที่สุดหน่วยงานของรัฐเห็น
ถูกต้อง
แล้วก็กลับไปคิดสักนิดเถอะว่าพื้นที่เหล่านั้นควรที่จะได้รับการแก้ปัญหาเรื่องถนนหนทางหรือเปล่า
อืม ถูกต้องครับ